สวัสดีค่ะ พบกับ อีซูซุเสียงไพศาลนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชม X Series หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น R Cab 4 นั่นเองนะคะ ก็เป็นรุ่น Speed นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะมี 3 สีด้วยกันนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ ลูกค้าชอบสีไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 824,000 บาทนะคะ ในส่วนของสีเทานะคะ กับสีดำเนี่ยก็จะเพิ่ม 7,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่า body ที่ให้มาจากโรงงานมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็ยืมรถนะคะของเซลเฟิร์นมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นลวดลายใหม่นะคะของ X Series นั่นเองนะคะ ก็นี่เลยสัญลักษณ์ตัว X หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็มาที่โลโก้นะคะ Isuzu ของเรานะคะ ก็จะเป็นสีแดงสดๆแบบนี้เลยนะคะ ขี่ไปที่ไหนก็รู้เลยว่า Isuzu นะคะ ต่อมานะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็น two-tone นะคะ ก็จะเป็นสี ดำเงานะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงตรงเขี้ยวนี่นะคะ คือหล่อมากนะคะ แล้วก็มีลาย Kevlar ตรงนี้ด้วยนะคะ จนมาถึงสเกิร์ตด้านล่างนะคะ จะเป็นสเกิร์ตจากโรงงานนะคะ ด้วยสไตล์ X Series นะคะ ก็จะออกแดงดำแดงนั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะแบบ Bi LED นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กนะคะแม็กนะคะเป็นขอบ 16 นะคะ สีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์นะคะ Isuzu ก็ยังเป็นสีแดงเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะสไตล์ X Series นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนูนๆออกมาแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ก็ทำให้วิสัยทัศน์บนท้องถนนเนี่ยดีนะคะเผื่อแบบเราเปิดไฟเลี้ยวจะได้เห็นชัดเจน อันนี้ก็จะมีแถมกันสาดกันลายเบ้ามือจับด้วยนะคะ แต่ว่านี้อยู่ในขั้นตอนของการแต่งอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มดูจากฝาท้ายกันก่อนเลยนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นลายนะคะแบบใหม่เลยนะคะ เพื่อรับกับฝากระโปรงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลวดลายที่ X Series เนี่ยออกแบบมาให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมือเปิดฝาท้ายนะคะ มากับกล้องจอถอยหลังนั่นเอง เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะประมวลภาพจากตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้นะคะ Isuzu สีแดงนะคะ แล้วก็โลโก้โครเมียม D-Max นั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นสัญลักษณ์นะคะของนี่เลยค่ะ X Series นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะ ก็คือมาพร้อมกับดีไซน์ของเขาเลยนะคะว่า X Series เนี่ยเป็นชุดแต่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่าหล่อสปอร์ตขนาดไหน เพราะว่าภายนอกยังหล่อขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ค่ะสำหรับกุญแจนะคะ รุ่น X Series นะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะ ล็อกกับปลดล็อกนะคะ ได้จากรีโมทเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูภายในกันนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นควบคุมมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียงนะคะ รับสายวางสายได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ขับขี่บนท้องถนนเนี่ยก็คือสามารถรับสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หน้าจอนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ 7 นิ้วนะคะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธแบบง่าย ๆเลยนะคะ ด้านล่างก็สามารถ ควบคุมเครื่องเสียงได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปรับช่องทางแอร์นะคะว่าให้แอร์เนี่ยออกทางช่องทางไหนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นปรับความเย็นของพัดลมนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นปรับแอร์นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะคะ สีดำนะคะ ก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ คอนโซลหน้านะคะ นี่เลย สีดำแดงแบบหรูหรามากนะคะมาในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ X Series นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเบาะผ้าของเรานะคะ คือปีกตรงนี้ ทำให้กระชับตัวด้วยนะคะ เวลานั่งเนี่ยรู้สึกสบายมากๆนะคะ ด้วยดีไซน์ที่สวยนะคะ ยังออกแบบมาให้เราเนี่ยได้นั่งสบายกันอีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ X Series 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ ก็จัดโปรนะคะ ดาวน์ที่ 9,999 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ จัดให้ทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ หรือว่าสีเทานะคะ สีดำนะคะ ก็คือจ่ายจบที่ 9,999 บาทเท่านั้นนะคะ ครอบครัว Isuzu นะคะ ก็ได้รับส่วนลดนะคะ เพิ่มไปอีก 5,000 บาทเลยนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้เป็นเปลี่ยนแม็กแต่งนะคะ หรือว่าเปลี่ยนฝาคาร์บอนนะคะ พร้อมจัดทรงคือเราจัดให้ได้หมดเลยนะคะ แค่ลูกค้าบอกเรานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามพูดคุยด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับนะคะลูกค้าที่จะจองผ่านออนไลน์นะคะ ก็ต้องโอนจองผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษให้สำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์นะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็ถ้าบอกว่ามาจากทางออนไลน์นะคะ ก็จะจัดของแถมพิเศษให้ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าอยากจะให้รีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย